สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังให้ฟังกัน นะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ลัคนาราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาอาจจะพบเจออุปสรรคหรือปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุนเรื่องของการทำงาน เรื่องของการ ลูกนงลูกน้องเนี่ยมีปัญหา แต่แอดจะบอกว่าด้วยพฤหัสเนี่ยรั้งไว้ในเรือนอริเนี่ยทำให้เจ้าตาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ ก็เรียกว่าประคับประคองตัวมาในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้แต่หลังจากนี้ไปอ่ะ ดาวพระศุกร์อ่ะเข้าสู่ราศีกรกฎมาตั้งแต่ตอนวันที่เก้ากรกฎาคม เพราะฉะนั้นตั้งแต่เก้ากรกฎาคมมาเนี่ยกรกฎาคมเนี่ยลัคนาและราศี ธนูเนี่ยมีเรื่องของการได้รับสิ่งของจากความรักความเอ็นดูความถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยได้โดยเสน่หาหรือมีโอกาสได้มรดกนะคะมรดกก็ไม่ใช่ว่าต้องมีใครตายก่อนอาจจะเป็นแบบว่าเขาสะสมมาหรือเขายกประโยชน์ให้เจ้าตาหรือให้เจ้าตาทำต่อเนื่องจากเขาก็ได้ ช่วงระยะเวลานี้มันมีเกณฑ์อย่างนั้นจริงๆคือชักชวนให้ไปทำอะไรต่อจากเขาแต่แอดจะบอกเจ้าตาว่าด้วยลักษณะของดาวพระเสาร์ในเรือนสหัชชะของคุณเนี่ยเดินถอยหลังอยู่มันเป็นเรื่องของการเงินเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นยังไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูได้ไปลงอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองในระยะเวลานี้แต่ด้วยเรื่องของการงานมันเกิดความเจริญก้าวหน้า ยิ่งขยันยิ่งก้าวหน้านะคะเพราะดาวอริเนี่ยมันเข้ามาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนมรณะในลักษณะที่แฝงความเป็นดาวลาภะมาด้วยมันแปลว่าจบจากการทำงานจากที่เดิมไปเริ่มต้นในที่ใหม่ในลักษณะเจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานี้คนทำงานในลักษณะที่เป็นมนุษย์เงินเดือนในลักษณะที่เป็นข้าราชการในลักษณะที่มีตำแหน่งแห่งที่ที่ค่อนข้างมั่นคงเนี่ยต้องบอกว่า เป็นการขยับขึ้นของดวงชะตาพระอาทิตย์แปลว่าเจ้าเรือนสู่พระนะคะสู่พระเนี่ยเข้าไปสู่ภพเรือนมรณะในลักษณะเป็นมหาจักรและต้องบอกว่าด้วยลักษณะอย่างนี้แสดงว่าเจ้าตามีผู้ใหญ่หนุนหลังมีผู้ใหญ่ช่วยหรือกำลังขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งของเจ้าตาจากสิ่งที่คุณทำมาจากที่คนไม่ได้มองเห็นว่าเจ้าตาเคยทำอะไรมาก่อนในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ไม่มีตัวมีตนเขาไม่เห็นหัวระยะเวลานี้กลับปรากฏว่าเจ้าตามีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งทิศทางการทำงานของเจ้าตาเป็นไปในทิศทางที่เขาเรียกว่าเกิดใหม่จากมืดไปสว่างนะคะแต่สำหรับบางคนที่บอกว่ายังไม่ขยับนะมันอาจจะอีกมันเป็นช่วงระยะเวลาของ บางทีบริษัทหรือข้าราชการมันต้องรออีกสองเดือนใช่ไหมช่วงเนี้ย มันออกแนวว่าค่อนข้างที่จะเห็นเป็นรูปธรรมละว่าเจ้าชะตามีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะคะ ได้เหมือนกับได้สืบทอดตำแหน่งบางคนก็ได้สืบทอดตำแหน่งจากลูกพี่นะคะที่เขาปั้นเจ้าชะตาต่อเนื่องมาในการงานบางอย่างที่เขาสอนทุกเรื่องอะคุณก็ได้เข้าไปนั่งในตำแหน่งนั้นตัวเจ้าชะตาบางทีอาจจะมีการเดินทางไกลเพราะมันโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานในลักษณะที่ดีนะ สุภลักษณ์สถิตภพมรณะเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการสร้างสรรค์ทิศทางชีวิตของตัวเองหรือมันมีการได้ตำแหน่งบริหารงานมันมีการที่เปลี่ยนแปลงอะนะคะเกิดการงอกเงยและบางคนกับสำเร็จในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับคู่ครองเพราะมรณะแปลว่าการเงินหรือทรัพย์สินของคู่ครองคนรักนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไปเกี่ยวพันกับกฎหมายคือสุภะแปลว่ากฎหมายกฎหมายที่เกี่ยวกับสินสมรสนะคะโดยที่คู่ครองคนรักอาจจะมอบให้เจ้าชะตาโดยเสน่หาในช่วงระยะเวลานี้ที่แอดบอกว่าเวลาการได้รับอะไรบางอย่างมันไม่ใช่ว่าจะต้องมีคนตายเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเนี่ยพ่อแม่บิดามารดาเนี่ยอาจจะอยากยกให้แต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เขาไม่ได้สนใจในเรื่องของการทำประกันหรือการทำพินัยกรรมแล้วว่ามันเป็นการแช่งชักหักกระดูกมนุษย์เรามีการเจริญเติบโตและเข้าใจในเรื่องการทำพวกเนี้ยคือเรื่องของความไม่ประมาทนะคะมันก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาการตายอะนะคะในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างว่าเออเราตายไปแล้วลูกเราต้องไม่มาทะเลาะกัน นะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นคนที่ถูกพ่อแม่ผู้ใหญ่บิดามารดาเรียกเข้าไปให้ทราบว่ามีมรดกหรือมีอะไรอยู่ตรงไหนมีประกันอะไรอยู่ตรงไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะช่วงระยะเวลานี้มันมีเกณฑ์ที่เจ้าตาอาจจะเดินทางไกลไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ในกรณีที่ช่วงนี้คุณยังอยู่กับพ่อแม่อยู่นะคะมีมีโอกาสแบบไปเรียนเมืองนอกไปทำงานเมืองไกลหรือไม่ช่วงระยะเวลานี้แต่งงแต่งงานไปกับผู้ที่มีหลัก หลักฐานหลักทรัพย์แล้วก็ต้องไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยคือคู่ครองคนรักก็ค่อนข้างประมาณนึงแหละว่าเจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการแต่งงแต่งงานอะไรออกไปเนี่ยนะคะในวันที่สิบหกอ่ะพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎอ่ะในลักษณะของความเป็น ความเป็นมหาจักรอ่ะสู่พระมรณะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตามีความงอกเงยในเรื่องของการทำงานร่วมกับหุ้นส่วนหรือการงอกเงยในเรื่องของทรัพย์สินของคู่ครองที่แอดบอกว่าคุณได้โดยเสน่หา นะคะระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของการพลัดพรากจากเป็นจากตายจากผู้ใหญ่ผู้อุปการะคุณหรือญาติผู้ใหญ่หรือเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเกณฑ์ที่ว่าบางคนก็เริ่มเริ่มแล้วใช่ไหม อย่างเช่นวงการข้าราชการนะคุณคิดดูว่าเดือนนี้กรกฎาแล้วเร็วนะต่อไปสิงหากันยาเนี่ยเกษียณแล้วนะบางคนเนี่ยเพราะฉะนั้นหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากผู้ใหญ่ที่เคยแบบผลักดัน นะคะ อ่า ก็ ก็ต้องบอกว่าดาวมหาจักรเนี่ยเข้ามาเป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาคุณอย่างรุนแรงเหมือนกัน แต่มันเป็นในทิศทางที่ดี แอดมองว่าด้วยคู่สมพลในระยะเวลานี้อาจจะแบบว่ามันห่างจากคนที่เคย เคยผลักดันน่ะ รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแต่ว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าเจ้าตาเป็นคนขยันหมั่นเพียร ดาวคู่สมพลมันต้องเหนื่อย มันต้องทำงาน มันต้องรอบคอบ มันต้องตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ระยะเวลานี้นะ ต่อให้เจ้าตาเนี่ยไปสอบแข่งขันนะ ดาวอังคารเป็นประและราชาโชคอยู่ในเรือนอริอ่ะ แอดบอกเลยว่าเจ้าตา หนึ่ง ดาวอังคารเป็นประราชาโชค สอง ดาวพฤหัส ของเจ้าตาเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ถึงแม้มีพลังงานไม่ดีแต่อยู่ในเรือนอริมันแปลว่าชนะศัตรู เพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการเตรียมตัว แต่เอาชนะได้แน่นะคะ เขาเรียกว่ามันเป็นดวงขยันแต่เหนื่อย ยิ่งขยันยิ่งรวย เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ ขยันแต่เหนื่อยอะไรวะนะ แอดมินพูดอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ช่วงระยะเวลานี้ก็หนึ่งกับสี่มาเจอกันอีกแล้วเห็นไหม ทีนี้นะคะ เจ้าตา ช่วงระยะเวลาเนี้ย มันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยขัดแย้งกับ กับครอบครัวนะคะ บางคนเนี่ยมีปัญหา กับญาติมิตรพี่น้อง เพราะว่าอะไร ช่วงระยะเวลานี้ดาวพระเสาร์หรือว่าเรื่องของการเงินน่ะมันถอยหลัง ถอยหลังเข้าเรือนกระดุมพระแสดงว่ามันจะมีคนมา พึ่งพาอาศัย ในระยะเวลานี้ หรือการเงินของเจ้าตาเนี่ย เอกสารสัญญาที่แอดบอกให้ดูให้ดีอ่ะ มันมีเรื่องของการดึงชงยังไม่จ่ายนะคะ สำหรับคนที่รับเหมาที่มันเป็นช่วงช่วงต้องจ่าย อ่ะ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง ช่วงที่สาม เอาหนึ่งก็มาเป็นเนี่ย สองครึ่ง สองก็มาเป็นสามครึ่งกว่าจะจ่าย ระยะเวลามันเหมือนกับนานขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี้ยการจะทำเอกสารสัญญาอะไรก่อนหน้าที่ จะเริ่มลงมือทำอ่ะ แอดจะบอกเจ้าตาว่าให้ละเอียดรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาเวลาที่เราต้องรับ รับงาน รับเงินใน ในแต่ละงานที่มันจบเป็นจ็อบ จ็อบ จ็อบไปอ่ะ ให้มันชัดเจนว่าถ้าไม่จ่ายมีดอกเบี้ยเท่าไหร่หรืออะไรเท่าไหร่อ่ะ อย่าใช้มิตรภาพนะ อย่าใช้มิตรภาพในการตกลงกันนะ ในช่วงระยะเวลานี้คุณเสียเปรียบนะคะ จังหวะนี้ต้องบอกว่า อืม มีเกณฑ์บางสิ่งบางอย่าง ของดาว พระอังคารที่อยู่ในเรือนอริที่เป็นประและเป็นราชาโชคให้เจ้าชะตาเนี่ย ต้องบอกว่าการที่ดาวพระอังคารอยู่ในเรือนอริ จะส่งผลในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ การเลือกตกยางออก เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าชะตาบอกว่าแอดช่วงนี้มันเป็นป่าและราชาโชคหนูไปทำศัลยกรรมได้ไหม ทำเลย ชาวลัคนาราศีธนูทำแล้วสวยแน่นอน เพราะมันเป็นราชาโชคในตอนหลัง นะคะ ตัวเจ้าชะตาอย่ารีบร้อนละกัน เพราะเวลาที่ดาวเป็นปลาเนี่ยมันจะมันจะรีบร้อนในการเลือกหมอให้รอบคอบนะคะ ให้ดูแล้วก็คุยกับหมอให้ให้ดี เพราะว่าเรามีเอกสารสัญญาที่แอดบอกเจ้าชะตาแล้วว่ามันมีปัญหาอยู่ แต่ว่าด้วยความที่อังคารนะมันเป็นปะและราชาโชคแอดเลยบอกให้ไปทำ แต่ด้วยดาวเอกสาร ดาวอะไรต่างๆ อาการเงินมันมีเรื่องต้องออกอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแอดเลยบอกว่าไปทำในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้คุณ เพราะว่าการไปทำมันเกิดราชาโชคในตอนหลัง ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนเจ็บตัวแล้วได้โชคอะ ประมาณอย่างเงี้ย อืม ในเรื่องของตัวตนในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นคนไม่กลัวใครอยู่แล้วนะคะ เป็นนักการเมืองก็ต้องบอกว่าได้ตำแหน่งนะ พฤหัสอยู่ในเรือนอริ ตนุอยู่ในเรือนอริอะนะคะ ก็ต้องบอกว่าได้ตำแหน่ง เจ้าชะตาที่เป็นหมอ เป็นผู้รับเหมา เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นผู้พิพากษาในระยะเวลานี้น่าจะได้รางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่งแหละ เปิดชื่อเสียงนะคะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอริมรณวินาศเนี่ย คุณได้หมดอยู่แล้วนะคะ อริมรณวินาศก็อย่างที่แอดบอกไงว่า เรื่องของการแก้ไขปัญหาให้คนอื่น การงานที่มันต้องบริการคนอื่น งานบริการก็อยู่ในอริมรณวินาศนี่แหละค่ะ แล้วก็การงานที่มันต้องรับเหมาเช่าช่วงจากคนอื่น การงานที่คนอื่นทำไม่สำเร็จแต่คุณทำสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นการงานที่เกี่ยวกับชีวิตผู้คนมันก็หมอพยาบาลที่แอดบอกนะคะ ตำรวจทหารที่มันต้องไปจับกุมคุมขังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เรือนจำอะนะคะ ผู้คุมประพฤติอะไรพวกเนี้ย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในช่วงนี้ เพราะว่าดาวมันไปเป็นราชาโชคในเรือนมรณะนะคะ มรณะก็จะเป็นเรื่องของการต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเหมือนกัน สำหรับคนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จนะคะ ยิ่งไปทำงานเกี่ยวกับมรณะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขนะคะ ในเรื่องพวกนี้ก็ต้องบอกว่ายิ่งประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะ เจ้าตาที่ฟังกันมาบ่อยๆก็น่าจะแปลเกี่ยวกับเรื่องของมรณะได้แล้วล่ะว่าแต่สำหรับคนที่คนที่แบบเพิ่งมาฟังเนี่ย แอดก็จะบอกว่าอริมรณวินาศเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำงานคนเดียว ทำงานลึกลับซับซ้อน เป็นสายสืบ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอริมรณวินาศเหมือนกันค่ะ แล้วดาวมันเป็นราชาโชคไง ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ในเรื่องตัวตนก็บอกไปแล้วระยะเวลานี้ว่าลุยไม่กลัวศัตรู ช่วยเหลือคนอื่นไม่กลัวความเดือดร้อนนะคะ ระยะเวลานี้ระวังเดือดร้อนด้วยลูกหลานและบริวารตัวเองนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขกลับมาได้ เพราะเจ้าตาในช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคศัตรูเรื่องราวต่างๆที่ทำร้ายเจ้าตามาระยะเวลานี้กลับมาให้โชคลาภละนะคะ มันเหมือนกับเจ้าตากำลังได้โชคลาภจากอริอะ นึกออกไหม อริปัญหาอุปสรรคต่างๆอะ คุณกำลังได้โชคลาภจากเรื่องเหล่านี้ ทีนี้นะคะ ชาวลัคนาและราศีธนูในเรื่องของการเงินคุณระยะเวลานี้การเงินคุณเดินถอยหลังในเรือนสหัชชะให้ระวังการเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง นะคะ มันถูกเลื่อนจ่ายออกไปมันถูกดึงชง นะคะ มันถูกแบบว่าขายฝัน ประมาณว่า น้องให้พี่กู้ยืมเท่านี้เดี๋ยวพี่ให้ตรงนั้นตรงนี้สุดท้ายกลายเป็นมาฟ้องว่าคุณน่ะ คิดดอกเบี้ยแพง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วระวังการพูดการจาการถูกนินทาในระยะเวลานี้ เพราะว่า ดาวในเรือนสหัชชะมันถอย เป็นดาวพระเสาร์แต่ถามแอดว่าจะทำยังไง อย่าได้ตอบโต้นะคะ ดาวราหูของคุณในระยะเวลานี้เข้าไปอยู่ในภพเรือนพันธุในลักษณะของผู้ทรงศีลน่ะ คุณต้องมั่นคงในอารมณ์ตัวเองไม่พร้อมที่จะปะทะคนอื่นนะคะ ในระยะเวลานี้เนาะ ดาวเราตกอริและมรณะเยอะมากคือหกดวง ถามว่าทิศทางลืมตาอ้าปากมีไหม แอดว่ามันมีหมดอะเพราะว่ามันเป็นราชาโชคแล้วมันเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนนี้ แต่มันต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น มันไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆนะคะ ในการเงินเนี่ยมันมีรับเข้าแต่มันมีจ่ายออกทันที มันมีคนช่วยใช้ นะคะ ลัคนาราศีธนูในเรื่องของความรักในช่วงนี้อะ อืม อ๋อ แต่ว่า ในเรื่องของการเงินนะคะ ดาว ดาวพระอาทิตย์ของคุณนะคือดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็ดาว แล้วก็ดาวพระศุกร์ของคุณคือดาวเจ้าเรือนลาภผลนะอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย เขาเรียกว่า เจ้าชะตา จะได้เงินทองในการทำงานกับเพศตรงข้าม ผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ย เหมือนกับให้โอทีหรือให้ความพิเศษอะไรกับเจ้าชะตาด้วยนะ มันเลยมองว่า แอดเลยมองว่าเงินทองของเจ้าชะตาเนี่ย ไม่ได้ด้อยนะคะ ในระยะเวลานี้ แต่ว่าเจ้าชะตาน่ะใช้เงินไปด้วยเรื่องของอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ กับมันมีคนช่วยใช้หรือแบกรับภาระของครอบครัว เนี่ยประมาณนี้แต่เงินทองเนี่ยมันเข้า เข้าจากเจ้านาย เข้าจากผู้ใหญ่ เข้าจากเพศตรงข้าม เข้าจาก สามีหรือภรรยา เข้าจาก คนรักอะไรเงี้ยมันก็เข้า เพราะว่าดาวในในเรือนมรณะหรือดาวในการเงินที่มันเป็นหุ้นส่วนเนี่ยมันออกมาค่อนข้างชัดเจน บางคนก็ได้แบบพวก เงินประกัน เงินที่ เป็นค่าเช่าบ้าน ให้เขาเช่าบ้าน ให้เขาเช่าที่ ให้เขาเช่ารถ เป็นค่าเช่าหรือเป็นเงินที่งอกเงยมาจาก ทรัพย์สมบัติของคุณนะคะ เป็นดอกบงดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ก็ได้ เพราะมันอยู่ในเรือนมรณะ คือเหมือนไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนอื่นแล้วได้แบ่งปันมา ถามว่าไอ้การทำงานก่อนหน้านี้ที่ไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนอื่นไม่เป็นไร แต่การลงทุนใหม่ในระยะเวลานี้อย่าเพิ่ง นะคะ อย่าเพิ่งเพิ่มเติมไป เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ระยะเวลานี้สำหรับบางคนเนี่ย เรื่องเงินทองอ่ะยังดีอยู่ เพียงแต่ว่าให้ใช้ให้ใช้เงินน่ะด้วยความละเอียดรอบคอบ เพราะพระเกศมันเข้าจริงๆเจ้าตาอาจจะละเอียดแบบละเอียดเกินก็ได้นะ พระเกศเข้า คิดมากเรื่องเงิน กลัวไม่มีเงินจ่ายหนี้ กลัวไม่มีเงินพอกิน แต่จริงๆกลับปรากฏว่า เรื่องของการเงินคุณก็ยังไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น นะคะ แต่จิตใจเนี่ยไปแล้วนะคะ คิดมากเครียดวิตกกังวลนะคะ จริงๆแล้วอะเรื่องของเงินทองของชาวลัคนาราศี อ่า ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย แอดมองว่ามันเป็นทิศทางที่ดีด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์อะหรือดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณน่ะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนมรณะ แปลว่ามันจะได้เงิน มันจะได้เงินไม่ว่าจะเป็นมรดก ไม่ว่าจากผู้ใหญ่ในบ้านมอบให้ ไม่ว่าจากเรื่องของ อ่า พันธุเกษตราธิบดี ที่ดงที่ดินของเจ้าตา มันออกแนวว่า ช่วงระยะเวลานี้มันมีการขายได้นะคะ มันมีการขายได้ บางคนได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรที่ดินหรืออะไรอะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ขายได้ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนมากในระยะเวลานี้สำหรับคนโสดเนี่ย แอดว่ามันจะเป็นเรื่องของการพบรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างแคว้นต่างจังหวัดแหละ ไม่ใช่คนใกล้ๆกันแน่ ระยะเวลานี้นะคะ แล้วไม่ใช่กระจอกงอกง่อยนะจ๊ะ มาแบบร่ำรวย เพราะว่ามาแบบเป็นราชาโชค มาแบบเป็นมหาจักรนะคะ มาแบบมียศมีตำแหน่ง มาแบบประสบความสำเร็จมาแล้ว ตัวเจ้าตาเนี่ย แต่ต้องบอกว่าดาวตัวเองอะเงียบๆอยู่ในเรือนอรินะคะ แล้วก็มีลักษณะของความแบบว่า เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนอยากเรียนรู้กันไปก่อนไหม มันเป็นคู่วิชาการ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริอะ ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนอริ เจ้าตาแบบ บางทีไปเจอคนเป็นม่าย บางทีไปเจอคนที่เคยมีคนรักมาแล้ว แล้วบางทีเจ้าตาเคยอกหักมาอะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลานี้บางทีคุณอยากจะเงียบๆ เพราะว่าชีวิตคุณมีปัญหาให้แก้ไขเยอะ ซึ่งแอดกำลังบอกชาวลัคนาราศีธนูว่า ยิ่งคุณมีปัญหาเยอะ คุณจะยิ่งประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะดาวอริคุณมันเป็นราชาโชคอะ คุณแก้ปัญหาได้ คุณก็จะได้ทั้งชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สิน ตำแหน่งนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่มาแบบหมูหมู มันมาแบบเจ้าตาต้องใช้ความอารีหรือหรือคนเฉลียวฉลาดและมีไหวพริบเนี่ย ในการแก้ปัญหาอุปสรรคร้อยแปดประการน่ะ ที่เข้ามาในระยะเวลานี้ให้ได้นะคะ ดาวสามในเรือนอริเนี่ยเก่งกาจนะ แอดจะบอกให้เจ้าตามีไหวพริบมีความพลิกแพลง แต่บางทีด้วยความมีไหวพริบอะไรอย่างเงี้ย เลยไม่ได้อยากจะมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องของของคนที่เข้ามาจีบเข้ามาหาเนี่ย บางทีมันมีคนเข้ามานะ แต่จะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างด้าวต่างจังหวัด เป็นคนที่มีลักษณะแบบบางทีก็เป็นผู้ใหญ่กว่า บางคนก็ทำงานประสบความสำเร็จมาแล้วอะไรเงี้ย หรือบางคนก็เคยแต่งงานมาแล้วเนี่ย อยู่ที่เจ้าชะตาจะเอออหอหมกกับเขาไหมเท่านั้นแหละ ในส่วนของคนมีคู่เนี่ย ช่วงระยะเวลาเนี้ย ดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณเนี่ย นะคะ อยู่ในเรือนมรณะ ในลักษณะเป็นคู่ธาตุน้ำ แล้วเจอกับ เป็นคู่มิตร เป็นคู่มิตรอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ทีนี้ฟังแอดดีๆ เป็นคู่มิตรอยู่ในเรือนมรณะ ดาวปัตตานีของคุณนะคะ เหมือนกับดาวสลับกันด้วย ช่วงท้ายเดือนเนี่ย พระเสาร์จะอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ว่าคู่ครองคนรักเนี่ย อาจจะเดินทางไกลหรือไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ ตัวเจ้าชะตาเอง คุณระแวงไหมเนี่ย คุณบอกแอดมาตรงๆสิ แอดว่าคุณระแวงเขานะ คุณออกแนวขี้ระแวงป่ะคะ ใน ในระยะเวลานี้ เพราะว่ามันมีดาวสี่หกอยู่ในเรือนมรณะที่ ที่แอดบอกว่าคู่ครองคนรักเวลาเดินทางไปไหน คุณมีความระแวงเขาไหม คุณรู้สึกว่าช่วงระยะเวลานี้เขามีเสน่ห์อะไรแบบนี้ไหมคะ นะคะ ก็ ระแวงได้อะ เขาต้องเรียกว่าอะไรอะ ระแวง อ่า ระวังได้แต่อย่าระแวงจนกระทั่งชีวิตคู่มันไม่มีความสุข ถ้าถามแอดเนี่ย พระพุธมันเป็นดาวคู่มิตร สี่สอง ประมาณเนี้ย มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า เขาจะไปมีความสัมพันธ์อะไรกับใครหรอก แต่ว่าด้วยคู่มันอยู่อย่างเงี้ย ปัตตานีมันมาจับคู่กับลาภะอย่างเงี้ยนะ มันออกแนวว่า เออ ก็ ก็ระแวงระวังอะไรได้ แต่อย่าถึงกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ไว้ใจกัน แล้วมันก็จับผิดกันจนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยดาวปัตตานีคุณมาอยู่กับเรือนลาภะ และแอดก็บอกเสมอว่าลาภะให้ระวัง ระวังคนเข้ามาในชีวิตคู่ นะคะ เป็นมือที่สามหรืออะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ แต่ตัวคู่ครองคนรักของเจ้าตาในระยะเวลานี้แอดว่า มันเหมือนกับว่าเขาก็อยู่ในจังหวะที่กำลังทำงานแล้วงานของเขาก็ไปในทิศทางที่ดี นะคะ การเงินของเขาก็กำลังรุ่งเรือง นะคะ การทำงานใหม่ๆกำลังรุ่งเรืองตัวเขาเองมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่าระยะเวลานี้เนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวปุตตะของเขาเรียกว่ามีเสน่ห์มีชื่อเสียง มีออร่า มีคนเข้ามาหาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความสำเร็จอะไรบางอย่างของคู่ครองคนรักอะนะคะ บางทีเจ้าตาก็จับผิดเขามากเกินไป ระแวงมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์กันมานานแอดว่ามีการแต่งงานนะ ในส่วนของสุขภาพ สุขภาพต้องคุยกันยาวเลยลัคนาราศีธนู เพราะมันจะมีเรื่องทั้งเรื่องอุบัติเหตุความเผลอเลอเรื่องอ้วนนะคะ ไม่ออกกำลังกาย โรคที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ดูแลตัวเองอะ ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองอะ แล้วระยะเวลานี้นะปวดหัวตัวร้อนไมเกรนมานะคะ เรื่องของช่องท้อง เรื่องของหูตาคอจมูกก็มา ทำไมมันเยอะก็มันมีดาวตั้งหกดวงดวงอยู่ในนี้นะคะ แม้จะเป็นราชาโชค แต่ก็ต้องระวังอย่างที่สุดนะ อันนี้แอดไม่ได้ขู่ เพราะว่าถ้าเกิดรู้จักแอดมาถึงสี่ปี ตามแอดมาถึงสี่ปีจะรู้ว่าทุกเรื่องของแอดพูดตามเกณฑ์ของดวงดาว การที่เรามีดาวลาภะนะคะ อยู่ในเรือนมรณะ เป็นลาภะโชคในเรือนมรณะอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่เรื่องมรดกเฉยๆ ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันมาแบบเราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นตรวจสุขภาพนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดูแลตัวเอง แล้วก็แอดก็ขออำนวยอวยพรว่าอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียนนะคะ แต่จะต้องดูแลสุขภาพให้มาก เพราะว่าเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นลงแรงเร็วในระยะเวลานี้ เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรขัดอกขัดใจก็จะเสียสุขภาพจิตในเรื่องของความคิดความเครียดอังคารอยู่ในเรือนอริ ส่วนพระศุกร์อยู่ในเรือนอรินะคะก็เน้นย้ำไปในทางช่วงกลางลำตัวช่องท้องอ่ะผู้หญิงมดลูกรังไข่อะไรเงี้ยซีดเซิร์ชไปดูแล ถ้าเกิดว่าประจำเดือนมาไม่เป็นปกติก็ไปตรวจนะคะ อย่าไปอายหมอนะ ทุกเรื่องมันแก้ไขได้ในช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอรินี่แหละ มันแก้ไขได้อยู่ใกล้ๆหมอไว้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดวงในเรื่องของการงานดี แต่ดวงดวงในเรื่องของเอกสารสัญญาการไปเซ็นชื่อหรือการไปตกปากรับคำไม่ค่อยดี เรื่องของการเงินดาวการเงินมันถอยหลังอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าความฟุ่มเฟือยในช่วงระยะเวลานี้มีเท่านั้น ไม่ได้นะ ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องของราชาโชคและมหาจักรก็ยิ่งขยันยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ ยิ่งสู้ยิ่งได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามา ขอบพระคุณนะคะ สำหรับการสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่อง ส่งแชร์คลิปต่างๆให้แอดมินเพื่อให้ช่องเนี่ยแข็งแรงแล้วก็อยู่กับเจ้าพ่อตาไปนานๆ แอดก็จะได้นั่งทำนายให้เจ้าพ่อตาฟังไปนานๆ และขอบพระคุณสำหรับการเลี้ยงกาแฟในทุกๆเช้า ด้วยการส่ง Super Thanks มาให้แอดมินด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ